โอกาสของตลาดประกันวินาศภัยและประกันชีวิตนะครับ อันนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่า ในการทำธุรกิจนะครับนะโอกาสของการ ขายหรือขยายนะครับ มันมากแค่ไหนนะครับ ดูจากภาพครับเพื่อนๆนะครับ นะ หนึ่งบ้านครับนะครับ บ้านหนึ่งหลังนะครับหนึ่งครอบครัวนะครับ สามารถทำประกันอะไรได้ หลายๆอย่างเลยนะครับนะหลายๆกรมธรรม์เลยนะครับ โอกาสของทาง นักธุรกิจนะครับ หรือนายหน้าประกันวินาศภัยและนายหน้าประกันชีวิตของศรีกรุงเราเนี่ยนะครับ ยังมีอีกเยอะนะครับ เพราะว่า ส่วนแบ่งการตลาดนะครับของทางศรีกรุงเราเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้ประมาณ 2% เท่านั้นนะครับ เฉลี่ยตอนนี้อยู่นะครับ ยอดขายนะครับ ก็อยู่ประมาณ 5,000 กว่าล้านบาทต่อปีนะครับ แสดงว่า โอกาสยังอีกมหาศาลเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆมองเห็น ตรงนี้นะครับผม